เฉลยคณิตศาสตร์โอเน็ตม.6 ปี 63 ข้อที่ 6 นะครับ โต้งยืนอยู่ระหว่างเสาธงและเสาไฟฟ้าโดยยืนอยู่บนพื้นดินในแนวเส้นตรง เดียวกัน กับโคนเสาธงและโคนเสาไฟฟ้า จุดที่โต้งยืนห่างจากโคนเสาธง 10 เมตร ห่างจากโคนเสาไฟฟ้า 16 เมตร โต้งมองเห็นยอดเสาธงและยอดเสาไฟฟ้าเป็นมุมเงย 60 องศา เท่ากันดังรูป นะครับ เสาไฟฟ้าสูงกว่าเสาธงกี่เมตรนะครับเสาไฟฟ้าสูงกว่าเสาธงกี่เมตร เราก็จะให้ เสาไฟฟ้าสูง x เมตร เสาธงสูง y เมตรละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะหาความสูงของเสาไฟฟ้าก่อนนะครับก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ นะครับสามเหลี่ยมรูปนี้ เราจะใช้แทนนะครับ แทน 60 องศาตรงนี้ แทนก็คือข้ามตรงข้ามมุม 60 ก็คือด้าน x ชิดด้านประชิดมุม 60 ก็คือ 16 แทน 60 ก็คือ รูท 3ก็จะเป็น x ก็เท่ากับ 16 รูท 3นะครับก็คือ เสาไฟฟ้า ต่อไปเป็นเสาธงนะครับก็จะใช้แทนเหมือนกัน แทน 60 ตรงนี้นะครับ เท่ากับ y ส่วนด้วย 10 แทน 60 ก็จะเป็น รูท 3เท่ากับ y ส่วน 10 y เท่ากับ 10 รูท 3นะครับเท่ากับ เสาธง เพราะฉะนั้นเสาไฟฟ้าสูงกว่าเสาธงก็คือ 16 รูท 3ลบ 10 รูท 3เป็นรูท 3เหมือนกันเอาธรรมสิทธิ์ข้างหน้ามาลบกัน16ลบ10ก็จะเหลือ6 6รูท 3เมตรนะครับสูงกว่า6รูท 3เมตรตรงกับข้อที่1นะครับข้อนี้ตอบข้อ1